ความสุขจากการลงมือทำไม่ว่าคุณจะมีความคิดที่เลิศเลอ perfect ประการใด คุณจะมีแผนการที่เหนือชั้นไร้ที่ติสักเพียงไหน คุณจะมีความรู้ที่มากมายมหาศาลอย่างไรก็ตาม ทุกอย่างจะไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณไม่ได้ลงมือทำครับ ดังนั้นจงก้าวออกเดินทางตั้งแต่วันนี้ทุกวัน แม้จะแค่เพียงวันละหนึ่งก้าวก็ตาม แต่อย่างน้อยทำให้คุณรู้ว่าคุณกำลังเข้าใกล้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ทุกวันทุกวัน สิ่งนี้คือความสุขครับ ไม่ว่าระหว่างทางคุณจะต้องเจออุปสรรคขวากหนามอะไรก็ตามแต่ จะต้องล้มลุกคลุกคลาน จะต้องคลุกฝุ่น จะต้องเปื้อนโคลน แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณมองย้อนกลับมาเมื่อคุณประสบความสำเร็จนะครับ คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังที่คุณจะได้มีโอกาสนำมาถ่ายทอดให้กับพวกเขาเหล่านั้น เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เขาประสบความสำเร็จเช่นคุณอีกด้วยก็ได้ เพราะว่าความสุขของคนเราทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่การไปถึงเป้าหมายนะครับ ความสุขของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นที่แท้จริงเกิดขึ้นระหว่างทางที่คุณเดินทางไปถึงเป้าหมายต่างหาก อาจจะมีหัวเราะบ้าง อาจจะมีร้องไห้บ้าง อาจจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือความสุขแล้วล่ะครับ เพราะความสุขเกิดจากการลงมือทำ จงมีความสุขและสนุกกับการเดินทางนะครับ สำเร็จได้คิดให้ถูกกับผม Coach tum ครับ